สวัสดีครับ วันนี้จาก barcodedd.com นะครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องอ่านบาร์โค้ด Zebra LI4278 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบ 1D นะครับลำแสงเป็นลำแสงแบบ Single Line นะครับ Single Line แอบ M Light นะครับความเร็วในการสแกน 547 สแกนต่อวินาทีนะครับ การเชื่อมโยงระหว่างตัวเครื่องกับตัวฐานเป็นลักษณะบลูทูธนะครับบลูทูธเวอร์ชัน2.1 ระยะห่างก็คือเราถือตัวเครื่องเนี่ยเดินออกไปข้างนอกเนี่ย ระยะห่างจาก ตามสเปคเนี่ย ได้ถึง 100 เมตร หรือ 330 ฟุตนะครับแนวสัญญาณ ถ้ามีสิ่งกีดขวางหรือมีสัญญาณรบกวนก็จะลดลงนะครับ ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้จะใช้เป็นอยู่ด้านในนี้นะครับ ก็คือ 3.6 โวลต์ 750 มิลลิแอมป์ ตามสเปคเนี่ยถ้าชาร์จเต็มแล้วเนี่ยสามารถสแกนได้ถึง 57,000 สแกนนะครับ ตัว body หรือว่าตัว กรอบเนี่ย ทนทานต่อการใช้งานเนี่ยในอุณหภูมิ 0 ถึง 50 องศาเซลเซียสนะครับ การทดสอบการตกกระแทกก็ได้ค่อนข้างสูงนะครับ ได้ถึง 1.5 เมตร และทดสอบจากตามสเปคเนี่ยทดสอบถึง 100 ครั้งนะครับ คราวนี้ผมจะทดสอบการอ่านให้ดูนะครับ ส่วนมากแล้วการอ่าน ในลักษณะ single line เนี่ย ลูกค้าเนี่ยจะอ่านเป็นการอ่านบาลังหรือว่าบาร์ ที่มีความสีเนี่ยหลากหลายนะครับคราวนี้ผมจะทดสอบการอ่านนะครับ แม้แต่บาร์ที่จางๆนะครับ ก็ยังสามารถอ่านได้นะครับบาร์จาง นะครับ หรือว่าบาร์ที่เป็นหลากสีนะครับ ก็ยังอ่านได้นะครับ เนื่องด้วยลำแสงที่ค่อนข้างหนานะครับ เราไม่ต้องเล็งมากนะครับ บาร์ที่ถี่ก็ยังไม่มีปัญหาในการอ่านนะครับ คราวนี้ผมจะทดสอบ ว่าในกรณีถ้าเกิดว่าบาลังเนี่ย มีถุงพลาสติกนะครับ อย่างเช่นปกติเนี่ย เราอ่านได้ปกติ นะครับ ถ้าเกิดว่าบาร์เนี่ยหรือว่าหีบห่อที่เรามีถุงพลาสติกบังนะครับ บาร์ก็ยังอ่านได้ดี นะครับ ก็เบื้องต้นของการรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ จาก barcodedd.com